โอ้เก่งมาก ๆ เลย อ่ะเข้าไปค่ะ หมูอ้วนพี
หมูอ้วนพรี
ตัวสีชมพู
ตัวสีชมพู
เอาชี้ไปที่แก้มค่ะ แก้มแดงน่าดู
แก้มแดงน่าดู
ยืนอยู่ในเล้า
ยืนอยู่ในเล้า
เอามือขึ้นมาค่ะ ฝนตกจักจัก
ฝนตกจักจัก
มือขวาถือผัก
มือขวาถือผัก
มือซ้ายถือปลา
มือซ้ายถือปลา
ถึงที่พัก
ถึงที่พัก
เก็บผักเก็บปลา
เก็บผักเก็บปลา
โอ้
เอ๊
ย น่ารักจังเลยเดี๋ยวเด็กๆ
เก่งมากๆเลยค่ะ
อ่า ฝึกท่องทุกๆ เราต้องทำอะไรกันคะ
ทักทายสวัสดีค่ะ
อ้าวทักทายสวัสดีตอนบ่ายก่อน ตอนเช้าเด็กๆ เจอกับ teacher รุ่งอรุณไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอตอนบ่ายมาพบกับ teacher แหลมค่ะ อ้าว เอามือขึ้นมา Put your hand พนมมือ
อ่ะประนมมือเลยค่ะ
พนมมือหรือยังคะ โอ้โหน่ารักมาก
โอ้เก่งมากครับ
ๆเลยค่ะ แล้วเด็กๆบอก Good afternoon student
Good afternoon teacher.
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ
ตอนเช้าเด็กๆอ่า Good morning อ่า สวัสดีตอนบ่ายอ่าเด็กๆพูดสิคะ Good afternoon
Good afternoon.
สวัสดีตอนบ่าย
สวัสดีตอนบ่าย
อ่า เก่งมาก ๆ เลยค่ะ เราเจอกันเราต้องทักทายสวัสดีกันก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมเอ่อ Powerful hand กัน เดี๋ยวเราไปทำอะไรกันคะเด็กๆไปทำอะไรกันคะ
Exercise ไป อ่า
อ้าวใส่เอวค่ะพระอาทิตย์มาแล้ว sun ดวงอาทิตย์
จากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามดาวไป จมหายไปในยามเย็น สิ่งนี้เรารอจะเห็นเขาโผล่อีกที
อ้าวพระอาทิตย์ยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโลมาส่งยิ้มให้คุณหนู
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ อ่าทำท่าด้วย
กิจกรรม
กิจกรรม
Powerful Hand
Powerful hand
เอามือขึ้นมาด้วยค่ะ สองมือน้อย
สองมือน้อย
จอมพลัง
จอมพลัง
เอาใหม่ค่ะ สองมือน้อย
สองมือน้อย
จอมพลัง
จอมพลัง
โอ้โห เนี่ยค่ะ มือน้อยๆของเด็กๆนะคะ สามารถ ทำของเล่นหรือประดิษฐ์ชิ้นงานต่างๆได้เองโดยที่ไม่ต้องไปซื้อนะคะ เอ teacher ถามก่อน ครั้งที่แล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ teacher พาเด็กๆเอากระดาษมาพับอะไรคะ
พับจรวดค่ะ
พับอะไรนะคะ ใครจำได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพับอะไรกันไปคะ
พับจรวดค่ะ
โอ้ เก่งมากเลยเด็กจำได้ค่ะน่ารักมากๆเลยมีเด็กหลายคนพับอ่ามีเด็กหลายคนพับจรวดแล้วก็ส่งมาให้
เก่งมากเลย
teacher รุ่งอรุณกับ teacher บุญถมดูด้วยเก่งมากๆเลย ทำของเล่นได้เองวันนี้ teacher ก็พาเด็กๆไปพับอีกแล้วค่ะแต่จะไปพับอะไรนั้น อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ อยาก
กระดาษชิ้นใหญ่ๆให้เอ่อรบกวนท่านผู้ปกครองตัดกระดาษให้เด็กๆเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ นี่เลย สีอะไรก็ได้นะคะเด็กๆ teacher ไม่ได้ว่าเอาสีอะไรก็ได้เอาสีที่เด็กๆชอบนะคะ สีขาวก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราไประบายสีให้สวยงามไหนชูกระดาษสิคะชูขึ้นมาเลย ชูหรือยังคะ อ้าวเด็กๆได้กระดาษแล้วใช่ไหมคะนี่เลย
ใช่ค่ะ
teacher จะพาเด็กๆไปทำปลานั่นเองอ้าว พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ว้าสงสัยเด็กจะหลับเด็กไม่อยากทำอยากทำไหมคะ
อยากทำค่ะ
อยากทำหรือไม่อยากทำคะ
เออ
อยากทำเก่งมากๆเลยน่ารักค่ะอยากทำแล้วถ้าอยากทำเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเด็กๆเอากระดาษจากแผ่นใหญ่ๆให้เด็กๆตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ อ่ะเด็กๆมองเห็นไหม teacher เปลี่ยนสีนะเด็กๆจะได้เห็นชัดๆอ่ะ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่ากระดาษนี่เลยค่ะ แล้วแต่เด็กๆจะเอาตัวใหญ่ ตัวเล็ก <laughs> แล้วแต่เด็กๆนะคะ อยากได้ปลาอะไรนะ ปลาฉลาม ปลาวาฬก็จะตัวใหญ่ <laughs> ของ teacher เอาตัวเล็กๆค่ะ ปลาทองค่ะตัวเล็กๆ อ่า เด็กๆเอากระดาษขึ้นมาแบบนี้ โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
เด็กๆอ่ะมองค่ะ มุมฝั่งนี้นะ มุมด้านบน เด็กๆ มุมด้านบนเห็นไหมคะ อ่า เด็กๆพับลงมาเลย เด็กๆพับลงมา แบบนี้ เห็นไหมคะ พับลงมาแบบนี้นะ อ่ะแบบนี้แบบนี้ พับลงมาแบบนี้ พับแบบนี้อ่าแล้วก็กด กดรีดให้เรียบไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ อ่า ใครได้แบบ teacher บ้างแล้วคะ ใครได้บ้างแล้วคะนี่พับลงมา
ใครได้แล้วชูขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้โห ได้แล้วได้แล้วเก่งมากเลยค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลย
เด็กๆ ด้านนี้เราจะทำเป็นหางปลาค่ะเด็กๆ เราได้เอ่อตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวปลาแล้วใช่ไหมคะได้หัวปลาแล้วคราวนี้ที่จะพาไปทำหาง
หัวปลาค่ะ
เดี๋ยวปลาว่ายน้ำไม่ได้ค่ะเด็กๆ เพราะว่าไม่มีหางใช่ไหม ฉะนั้นเราไปทำค่ะ เด็กๆจับด้านนี้นะ จับด้านนี้ค่ะ เตรียมทำหางปลาค่ะ เด็กๆพับมา พับนะคะ พับขึ้นมาแบบนี้ นี่เลยค่ะ พับขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เอาใหม่หนึ่งรอบ นี่เลยค่ะ พับนะคะ เด็กๆพับเลยค่ะ พับขึ้นมา จะได้แบบนี้ ได้หรือยังคะ
โอ้ใครได้แล้วชูขึ้นมาเลยค่ะ
อ่าเด็กๆได้แบบนี้แล้วอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ด้านนี้แบบนี้ไม่เอา แบบนี้ไม่เอานะ เด็กๆนี่ มองก่อน มองก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆได้หรือยังคะ เต็มฟ้าได้ยัง ออร์แกนได้ยังคะ
ลุกขึ้นเลย
ภูมิอ๋อโอ้พี่เอิร์ธเก่งมากเลย เอิร์ธเก่งมากๆเลยค่ะ ชื่ออะไรมาตังใช่ไหมคนนั้น
ผู้หญิงมาตังแต่ผู้ชาย
มาตัง ได้ยังคะแล้วอีกคนนึงชื่ออะไรนะ
มาตังออร์แก
ออแกน
น
ได้ยังคะ หลังจากที่เด็กๆได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เด็กๆกลับ กลับด้านนี้กลับด้านนี้
ภูมิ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 
ปิ้ง ด้านนี้ค่ะ
ภูมิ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 หันมาให้
ภูมิ ภูมิหันมาให้ teacher ดูหน่อยลูก ภูมิ อ่าเด็กๆได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เอาด้านที่มันเปิดแบบนี้นะ เด็กๆหันเข้าหาตัวแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วด้านนี้เด็กๆปลาปลาปลา teacher จะว่ายน้ำไม่ได้ เดี๋ยวไปชนก้อนหิน ไปชนสาหร่าย ไปชนตู้ เพราะว่าปลามันยังไม่มีอะไรคะเด็กๆ
ไม่มีตาค่ะ
ยังไม่มีอะไรคะ
ยังไม่มีตาค่ะ
อ่า ยังไม่มีตาค่ะ ฉะนั้นให้เด็กๆหยิบดินสอหรือปากกาขึ้นมานะคะ เอามาทำตาค่ะ เอาเร็ว teacher จะทำตาแล้วนะ teacher จะทำตาแล้วนะ นี่เลยค่ะ ต้องใส่ตาให้เขาด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวถ้าปลาไม่มีตานะ มองไม่เห็นค่ะ ไปชนก้อนหิน ไปชนสาหร่าย โอ้โห เดี๋ยวปลาหัวแตกค่ะ ต้องใส่ตาให้เขาด้วย เห็นไหมคะ นี่ตกแต่งหางให้สวยงาม ของใครที่เป็นสีขาวเด็กๆ ระบายสีได้นะคะ
ค่ะ
อ้าวไหนไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิ ใครทำเสร็จแล้วไหนโชว์
อ่ะ
teacher ดูหน่อย
โชว์ให้ teacher ดูหน่อยเร็ว
โชว์ค่ะ ปลาว่ายอยู่ในน้ำค่ะ ใครจะทำสีอะไรก็ได้นะคะ นี่เลย เหมือนของ teacher ไหมคะ เหมือนหรือไม่เหมือน
เหมือนค่ะ
เหมือนไหมคะ
เหมือนค่ะ โอ้โห
อ้าว ไหนใครทำ finish แล้ว โชว์ให้ teacher ดูหน่อยเร็ว โอ้โห มี teacher หลายคนมาแอบดูเด็กๆที่หน้าจอด้วยนะคะ อ้าว
ไม่อยากได้ถ่ายทำนั้น
โชว์โชว์โชว์แล้ว teacher ลูกอรุณกับ teacher บานาน่ากำลังจะถ่ายรูปเด็กๆอ่า
โอ้โหเก่งมากเลย เดี๋ยวถ่ายรูปเด็กๆก่อน
เด็กๆยิ้มด้วย teacher ลูกอรุณจะถ่ายรูปกับปลาเร็วๆ one two three smile ยิ้มด้วย
ยิ้มด้วยค่ะ ชูปากขึ้นมาเร็ว
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าปลา
ปลา
อ่าเด็กๆพูดตามปลา
ปลา
ปลา
ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรรู้ไหมคะ
Fish
fish ปลา
Fish
Fish ปลา
อ่าพูดอีกหนึ่งรอบค่ะ ออกเสียงตามด้วยนะคะ fish ปลา
Fish ปลา
อ้าวคราวนี้ นี่ค่ะเด็กๆ teacher จะบอกอะไรให้ teacher บัตนาน่าฝากมาด้วยค่ะเด็กๆ ปิ้ง อะไรคะเด็กๆ คำศัพท์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่หรือไม่ใช่คะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะ teacher บานาน่าวาดปลามาให้เด็กๆได้ดูด้วย อ่ะพูดตามค่ะ F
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 I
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 S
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 H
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 fish ปลา
Fish ปลา
ปลา
Fish ปลา
Fish แปลว่าอะไรคะ
ปลา
แปลว่าอะไรนะคะ
ปลา
อ้าว แปลว่าปลา ไหนเด็กๆ โชว์ปลาให้ teacher ดูหน่อยเร็วเอาโชว์ขึ้นมา นี่เลย เห็นไหมคะ เอาโชว์มาใกล้ๆ โชว์มาใกล้ๆ โอ้โห สวยงามมากๆเลย Fish ปลา
Fish ปลา
เด็กคนไหนที่ทำเด็กๆทำหลายๆตัว ทำหนึ่งตัวสองตัวสามตัว ให้เด็กๆ เอาไปติดลงที่กระดาษแบบนี้ นี่เห็นไหมของ teacher ติดได้สองตัว หรือเด็กๆจะติดมากกว่านั้นก็ได้อ่าเป็นสามตัวก็ได้นะคะ ติดไปติดติดให้สวยงาม เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าคนไหนทำเสร็จถ่ายรูปส่งมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่าคนไหนทำอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ teacher เอ่อ teacher ลุงอรุณกับ teacher แหลมดูด้วยนะคะปลาของเด็กๆสวยงามมากเลย
ได้ค่ะ
ภูมิไหนโชว์ให้ teacher ดูหน่อย เอิร์ธไหนเต็มฟ้าอยู่ไหน มาตัง อยู่ไหนคะปลาของมาตังอยู่ไหนไหนขอดูหน่อยเร็ว ออแกน
โอป้ากินน้ำโอป้ากินน้ำ
มิลิน มิลินอยู่ไหนลูกไหนขอดูของมิลินหน่อย
โอป้ากินน้ำ
ขอดูหน่อย
ภูมิปลามันกินน้ำใช่ไหมลูก
ภูมิ
โอป้ากินน้ำ
ภูมิครับ อ๋อ ปลา ปลา ปลาอะไรนะ ปลาของน้องภูมิหิวน้ำเหรอคะ ฮะ อ่า เด็กๆทำหลายๆตัวนะ เด็กๆก็ไปติดที่กระดาษ แล้วก็ไปตกแต่งทำสาหร่ายขึ้นมา สวยงามมากๆเลย ชอบไหมคะเด็กๆชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อ่าเป็นของเล่นที่เด็กๆสามารถเด็กๆสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ เด็กๆพับอะไรไปบอก teacher หน่อย เด็กๆพับอะไรไปคะ
พับปลาค่ะ
พับอะไรนะ
พับปลาค่ะ
อ่า พับปลาค่ะ Fish ปลา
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 อ่า ปลามันว่ายอยู่ที่ไหนคะเด็กๆปลามันว่ายอยู่ที่ไหนคะ
ในน้ำค่ะ
อ่า <laughs> ปลามันว่ายอยู่ในน้ำนั่นเอง โอ้โห เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยปลาทอง หรือปลาอะไรก็ไม่รู้ของ teacher เนี่ย ปลาตะเพียน หรือปลาอะไรอีกคะ ฮะ โอเคค่ะ teacher รู้ว่าเด็กหลายคนอ่าง่วงนอนใช่ไหมคะ เดี๋ยว teacher จะให้เด็กๆอ่าไปนอนพักผ่อนนะ
ได้ค่ะ
อ่า ก่อนอื่น วันนี้ teacher พาเด็กๆมาทำกิจกรรมนะคะอ่า Powerful hand
Powerful hand
สองมือน้อยจอมพลัง
สองมือน้อยจ จอมพลัง
เห็นไหมคะสองมือน้อยของเด็กๆที่น่ารักเห็นไหมคะ สามารถอ่าพับจรวดใช่ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพับจรวด แต่มาสัปดาห์นี้เด็กๆพับอะไรคะ
พับปลาค่ะ
อ่าพับปลาไปนั่นเอง เดี๋ยวเด็กติดตามนะ สัปดาห์หน้า teacher จะพาเด็กๆไปพับหรือทำอะไร โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
อ่าก่อนอื่น teacher ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองมากๆนะคะ ที่ช่วยดูแลเด็กๆ ขณะทำกิจกรรมอ่าพับอะไรนะ พับปลาใช่ไหมคะ แล้วช่วยดูแลเด็กๆ ช่วยเตรียมอุปกรณ์ให้ขอบคุณมากๆค่ะ เด็กๆครับพนมมือขึ้นมา
อ่าประนมมือค่ะ
เอามือขึ้นมาค่ะเร็ว เอามือขึ้นมาหรือยัง อ่าเร็วๆเด็กหลายคนจะหลับแล้ว เอามือขึ้นมาค่ะ แล้วก็บอกว่า thank you teacher
Thank you teacher.
โอ้โห ไม่ได้ยินเสียงเลยอีกหนึ่งรอบค่ะ thank you teacher
Thank you teacher.
บ๊ายบายค่ะ
Bye bye ค่ะ
See you again
See you again
tomorrow.
Tomorrow.
พบกันใหม่
พบกันใหม่
วันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้
เด็กพับปลาไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะป้าแกน